รีวิว Redmi 9 รุ่นแรม 4GB รอม 64GB จัดให้แม่สเปคเกินพอ
สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT FAST แล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมา แกะกล่องรีวิวนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 9 นะครับ โอเค คือบอกไว้ก่อนคือเครื่องนี้ผม ไม่ใช่ผมดิ แม่ผมเขาอยากได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่นะครับ ก็เลย แนะนำเขาให้ซื้อรุ่นนี้ดีกว่า เพราะใน rate ราคาประมาณ 4,000 นะ ตัวนี้มันก็โอเคสุดแล้ว ที่ผมดูสเปคดูอะไรมาเนาะ โอเคนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาแกะกล่องให้ดูเฉยว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็จะเป็น ข้างในก็จะมีตัวโทรศัพท์ อันนี้ผมแกะแปะฟิล์มอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นี่นะ ก็จะมีข้างในก็จะเป็นตัวนี้ก็แปะใส่เคสมาแล้วเรียบร้อย คือในนี้จะมีเคสให้1อัน แล้วก็มีคู่มือต่างๆนานา เนี่ยครับ คู่มือผมก็ไม่ได้อ่านอีกเช่นเคย ก็เป็นคู่มือตรงนี้ โอเค วางไว้ก่อนนะ คู่มือ แล้วในกล่องนี้ก็จะมี เดี๋ยวดูก่อน เป็นอะแดปเตอร์ให้1อัน นี่ฮะ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวขอดูหน่อย ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ให้1อันนะครับ ของมี่ โอเค ก็ของมี่เองนั่นแหละ ถูกแล้ว แล้ว ก็มีสาย USB Type C มาให้นะครับ ตัวนี้มันคือว่ามันก็ดีอย่างตรงที่มัน Type C นะ เขาไม่มีแถม คือซื้อร้านนี้เขาแถมอันนี้มาให้ด้วย อะไรนะ หูฟัง small talk ธรรมดาเนี่ยครับ ไม่มีอะไรมาก สำหรับ รอบๆ body นี่ฮะ สวยงามครับ นี่ดู เอาเป็นเห็นเป็นลิงเลยนะ ring light โอเค ด้านหลังตัวเครื่องก็จะเป็นสีเขียวนะครับ green อะไรนะ Aurora Green อะไรสักอย่างนึงเดี๋ยวผมดูก่อน สเปคของรุ่นนี้ก็จะเป็น หน้าจอขนาด 6.53 นิ้วนะครับ399 พิก 394 พิกเซล per inch ครับ อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 นะครับ เป็นครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 3ใช้ชิปประมวลผล อันนี้คือเป็นชิปเล่นเกมMediaTek Helio G80 แล้วก็ GPU เป็น Mali G52 MC3 นะ MC2 นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันRedmi 9 มันมีให้เลือกแรมอยู่มี3 กิกกับ4 กิก ผมจัดมาตัว4 กิกนะครับ แล้วก็มีรอมให้เลือก 32 กับ 64 ตัวนี้ก็เป็นรอม 64 เหมือนกัน โอเค แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด 256 กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เอาตัวนี้จะเป็นที่สแกนลายนิ้วมือ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวก็จะมีกล้องตัวที่ 1 เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 นะครับนี่ Ultra Wide แล้วก็กล้องตัวที่ 2 เป็น Main Camera Wide Angle ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 เช่นกันครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล แล้วก็รูรับแสง f 2.4 ตัวสุดท้ายเป็นกล้อง macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ 4 เซนติเมตรรูรับแสง f 2.4 เช่นกันครับ ส่วนกล้องด้านหน้าครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น dot display เนี่ยมันจะเห็นเป็นติ่งเล็กๆตรงเนี้ย ก็โอเคก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่บอกไปแล้ว เซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้าพร้อมด้วยครับ รองรับ IR bus IR Remote เนี่ยมันคือถ้าใครใช้พวก Xiaomi พวก Redmi มีหมดแหละ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้น่าเสียดายนิดนึง รองรับการเชื่อมต่อแค่ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ มีบลูทูธ 5.0 และ NFC มาให้ด้วย พอร์ตเชื่อมต่ออันนี้ผมประทับใจ พอร์ตเชื่อมต่อเขาจะเป็น Type C นะครับ แล้วก็เป็นรูหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วย ตัวเนี้ย 2 ตัวเนี้ยผมชอบมาก แล้วก็เป็นลำโพงตัวล่าง แล้วก็ไมค์ ข้างบนก็ไม่มีอะไร เป็นลำโพงตัดเสียงอะไรเงี้ย แล้วก็ไมค์แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก ด้านขวาก็จะเป็น ปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วปุ่ม power โอเค แค่นั้น เนี่ย ทัชสัมผัสในการทัชนะฮะก็ลื่นไหลดีครับ ตัวนี้แรม 4 นะ รอม 64 ก็เพียงพอสำหรับ เขาเรียกอะไรผู้สูงอายุก็โอเคฮะเล่นเกมได้ แต่ว่าเขาคงไม่เล่นหรอก ก็เป็นจอเป็น Full HD Plus นะครับ ก็ดูหนังฟังเพลงได้ดี แล้วก็เป็นมีเนี่ย Netflix ให้ด้วย แต่ผมยังไม่ได้เพิ่มอะไรเลยตอนนี้ คือเพิ่งได้เครื่องใหม่ๆ ยังไม่เพิ่มอะไรเลยสักอย่าง อันนี้ครับ สวยงามครับ โอเค ก็เห็นมีสีอยู่3สีนะ ก็ตอนเปิดตัวก็มีให้เลือก3สี ก็มีสีเขียว พูดง่ายๆอ่ะ สีเขียว สีดำ แล้วก็สีม่วงนะ3สี แล้วก็ ถ้ารุ่นแรม3 รอม 32 ก็จะมีราคาอยู่ที่ 3,899 นะครับ แล้วรุ่นแรม4 รอม 64 ราคาอยู่ที่ 4,599 แต่ตอนนี้ราคามันลงมาแล้ว น่าใช้มาก ผมก็เลยแนะนำให้แม่ผมใช้ตัวนี้ หน้าจอก็เป็นเนี่ยคมชัดนะ ดูเป็นแสง มีแสงสะท้อนหน่อยไม่เป็นไรนะ ขอโทษดี มันเป็น เนี่ยหน้าจอสวยงามอ่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่องกล้องกับเรื่องเกมกันต่อเนาะ โอเคครับ
นี่ก็คือตัวอย่างภาพถ่ายนะครับที่ถ่ายมาก็เห็นว่าสีผิวนี่ดูดีเลยครับ อันนี้แหละครับอันนี้ภาพถ่ายเต็มตัว แล้วก็มีนางแบบอีกคนหนึ่งนะครับนี่ถ่ายคู่กับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เห็นว่าสีผิวที่ได้นี่ดู เขาเรียกอะไรดูเนียนนะ นั่นแหละครับของสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 9 นะครับ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวกล้องหน้า Redmi 9 นะคะ
นะครับคราวนี้เราก็จะมาเล่นเกม Call of Duty นะครับทดลองเล่นเกมนี้ดูก่อนเลยเกมจัดหนักสเปคจัดเต็มครับเกมนี้ Call of Duty Mobile นะครับ กับ Redmi 9 แรม 4 รอม 64 นะครับตัวนี้
Contact with enemy.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Tied for the lead.
โอ้ยโอ้ย
Taking the lead.
ไป ไปทางนู้นแล้ว
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone ready for deployment.
ได้ของ เกมลื่นไหลดีครับไม่มีอะไรมากก็โอเค ใช้ดีครับทัดดีลื่นไหลดี ไม่เอ้ยปืน Headshot นะครับ ไปไหนกันหมดแล้ว นั่นไง โอ้ยเปลี่ยนแป๊บ
Predator missile on standby. UAV online. Objective almost complete. Keep it up.
เราใช้นี่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ปล่อยจรวดต้ม เอาไงฉากจบซะด้วย นะครับชนะแล้วครับ Call of Duty Mobile มันก็ดีครับลื่นไหลไม่มีสะดุด เราเป็นคนจบด้วยเกมนี้ ปล่อยจรวดนะครับ ต้ม โอเคสำหรับ Call of Duty ถือว่าผ่านนะครับ โอเคเรา อันดับหนึ่งครับไอ อิตนี่อันดับหนึ่งนะครับ
Just another day. Good job.
สำหรับในเกม Call of Duty Mobile นะครับเขา ในสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 9 นะเขาจะปรับพื้นฐานมาให้นะครับ โดยที่ ขวาเขาเรียกอะไรคุณภาพกราฟิกฮะมาที่ Low นะครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ Medium นะครับ โอเค ก็ลื่นไหลดีครับ ไม่มีสะดุด เล่นได้ครับ สบายๆมาต่อกับเกม ROV เลยนะครับ โอเค เรามาลองดูกัน นะผมทำตามนี้นะก็โอเคฮะตามมือดีครับ เกาะมือดี เกาะนิ้วมือดีครับ
We must destroy these wretched towers.
ก็มาสิครับบวกบวกบวกไป บวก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 
First blood!
เอาสิครับ
Your team destroyed tower.
นอนเรียบร้อยไปหนึ่ง
Push forward!
ก็มาสิครับตีบวกสิครับ
ศัตรูจะมองไม่เห็นคุณ ถ้าคุณซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้
โอ้รู้แล้วครับ
You have defeated an enemy.
อันนี้คือผมโหลดมาใหม่นะ คือว่าเครื่องมันใหม่จริง
HP ของคุณใกล้จะหมดแล้ว
ก็เลยโหลดอัน สำหรับแนวใหม่เลยโดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับเครื่องเก่าที่ผมเคยเล่นอยู่
เพื่อฟื้นฟู
Has destroyed a tower.
อ้าวเล่นไปเล่นมาพลังเราจะหมด เราขอกลับก่อนได้ไหม แล้วตาย กลับไปเติมพลังแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เราไปจากไหนเนี่ย <laughs> ยังไงเจอแล้ว
Your team has destroyed a tower.
They're defenseless! Destroy their core!
แป๊บหนึ่งนะ อู้น่ะ
Executed. An ally has been defeated.
เต็มแล้วครับ ไป
Executed. Executed.
ตีบวกสิครับ
Team has destroyed a tower.
จัดไปจัดไปจัดไป จัดไป จัดไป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 สิครับ
An enemy has been defeated.
ทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมากนะ
กดค้างและลาก ไปบน minimap เพื่อสำรวจสนามรบ
Your team has destroyed a tower.
อ๋อแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ผมจะตายหรือเปล่าเนี่ย จัดไป
You have defeated an enemy.
แล้วมาทำอะไร
Double kill. Your team has destroyed a tower.
โอ้โอ้โบบะโบบะ
Onslaught.
อุ้ยอุ้ย
Bloodbath.
เจอเข้าไป อุ้ยตายไหม โอเคเรียบร้อย ชนะแล้ว
Victory!
โอเคครับสำหรับROV ก็เล่นได้ลื่นไหลไม่มีสะดุด สำหรับ Redmi 9 นะครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ